สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่กับพ่อบ้านทำกินแล้วก็เสี่ยปอน ไถซิ่งฮะวันนี้ลงงานสองลำ ไถหนึ่งลำแล้วก็ ตีโรตารี่หนึ่งลำ โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสบรรยากาศช่วงบ่ายโมง ไม่ธรรมดาครับ โอ้โห วันนี้แวะมาส่งน้ำอีกแล้วฮะก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกัน พ่อบ้านทำกินนะนี่ฮะ กำลังเริ่ม วิ่งใหม่ฮะ วันนี้จัดหนักกันอีกแล้ว วันนี้ว่างอยู่สองลำครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดไม่อยู่ ไป งานอื่นฮะ ช่วงนี้ต้องเก็บงานให้หมดครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาแล้วจะยาก อันนี้ก็ ไถเสร็จปั่นตามแล้วก็หว่านเลยนะครับ หว่านแล้วปั่นเลย จบงานง่ายดีฮะ เดี๋ยวจะไม่ทัน งานเร่งอีกงานครับ นี่ฮะเสียปอน โอ้ลั่นลั่นมาเลย นี่ฮะ ได้ข่าวว่าปลายท่อจะขาด ต้องไปจะได้เบิกท่อใหม่อีกแล้ว รอเบิกท่อใหม่อีกแล้ว โอ้โหเสียงอะ วันนี้ติดหางโรตารี่ฮะ รอบชิวๆไป โอ้ลม มีลมบ้างฮะช่วงบ่ายแดดแบบนี้ ไปทำงานสบายๆหน่อยฮะ โอ้โห ยอด โอ้โห สวยงามครับฝั่งนี้พ่อบ้านทำกินนะ เอาละ แหม่ย้อนแสงหน่อยครับช่วงบ่าย โอ้โห แต่งซิ่งวิ่งงานกับตุ๊กตาตัวน้อยของเขา มันแจ่มนะมันแจ่ม โอ้โหท่อลั่นดีเนี่ย โอ้โหโอ้โห ตั้งผานกันเทพครับลั่นดีจริงๆ อ่าแต่ผมมาอยู่ฝั่งนี้ผมก็จะเห็นชัดหน่อย อ่า เก็บบรรยากาศโอ้โหลมแรงมากทุกคน โอ้ฝั่งโน้นอีกคันหนึ่ง ในงานก็จะเสร็จเร็วเลยครับมาสองคัน ไถตีพอได้หวานเลย ดินนุ่มๆฮะ งานเบางานเบา ถือว่ายังงานเบาแต่ดินเหนียวพอสมควรนะฮะ ดินนุ่มแต่ว่าเป็นดินเหนียว หวานแล้วไม่ขึ้นนะ หวานไหมฮะ <laughs> ทำไม่ดีทำใหม่ฮะ สโลแกนของเรา แต่ส่วนมากไม่อยากทำใหม่ฮะ ทำให้ดีครั้งเดียวจบๆไปเลยฮะ เป็นรอบเลยฮะ